ในระหว่างที่ความตายกำลังคุกคามนักโทษการเมืองบนเกาะเต่าอยู่นั้น หม่อมราชวงศ์นิมิตมงคลนวรัตน์และดร.โชติคุ้มพันธ์ ซึ่งต้องโทษจำคุกตลอดชีวิตอยู่ในเรือนจำบางขวางด้วยคดีกบฏ18ศพเมื่อปี 2481 ถูกรัฐบาลมองว่าเป็นบุคคลประเภทหัวแข็งอาจจะเป็นเสี้ยนหนามแก่รัฐบาลได้ ทางราชการจึงได้มีคำสั่งเนรเทศบุคคลทั้งสอง ให้มาร่วมเผชิญความยากลำบากบนเกาะเต่าในฐานะนักโทษการเมือง เมื่อทั้งสองเห็นสภาพของนักโทษบนเกาะเต่า ทำให้เขาตกใจแทบสิ้นสติ เพราะมันคือสภาพของนรกบนดินอย่างแท้จริง แทบทุกคนผอมเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแววตาอิดโรย ผ้าผ่อนหลุดรุ่ยมีสภาพใกล้ตายเต็มทน นักโทษใหม่ทั้งสองสำนึกทันทีว่า ตนถูกส่งไปลงนรกร่วมกับนักโทษการเมืองพวกนี้เสียแล้ว ท่ามกลางความตายที่อยู่ตรงหน้า นักโทษคนหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ความสุขเดียวของแต่ละวัน คือการได้เฝ้าดูพระอาทิตย์ตกลงสู่ทะเล มันช่างสวยงามจับใจ ทะเลเปลี่ยนเป็นสีม่วงชมพูตัดกับท้องฟ้าสีคราม